ผมก็วันนี้นะครับมาทำบุญที่วัดคีรีวงศ์นครสวรรค์นะครับผม ก็นี่เป็นทางเข้านะครับผมขึ้นมาชั้นบนของเจดีย์จุฬามณีนะครับผม อันนี้ก็กำลังเดินไปครับ แต่ตอนที่มานี่ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับนี่แหละเขาบอกว่าเข้าวัดทำบุญอาจจะร้อนนิดนึงนะครับผม นะครับไม่ใช่คนบาปนะครับแต่ว่าอากาศเมืองไทยร้อนจริงๆนะครับ กำลังเดินเข้าไปนะครับอันนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็น นะครับก็จะเป็น ปิดทองนะครับผมเป็นด้านหน้านี่เป็นด้านด้านขวามือนะครับ อยู่ข้างๆแล้วก็อันนี้จะเป็นเจดีย์จุฬามณีสวยมากเลยนะครับผม นะฮะวันนี้ฟ้าอาจจะครึ้มๆหน่อยนะครับแต่แดดร้อนมากครับ กำลังเดินขึ้นไปบนบันไดนะครับผม ตรงนี้มีสี่ชั้นนะครับสี่ชั้น แล้วนี่ก็จะเดินพาเดินรอบๆดูนะครับ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่เดินไปมาก็ อาจจะกล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงครับไม่ค่อยนิ่งอ่ะ พอดีให้ถอดรองเท้าหน้า ร้อนครับร้อนเท้านิดนึง <laughs> ตอนถ้าถ้ามาตอนเช้าๆนะครับก็จะ สวยเนาะแล้วก็ตอนเย็นๆแดดร่มนิดนึง อันนี้ตาก็มาประมาณวันนี้พระอินทร์นะครับผม พระอินทร์นะครับ พระอินทร์นะครับนี่ก็มีคาถาบูชาพระอินทร์นะครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะครับ นี่ก็จะเป็น วิวของ นี่พระพรหมนะครับ ท้าวมหาพรหม นะแต่นี่ก็จะเป็นวิว ให้ดูวิวของ นครสวรรค์นะครับผม นครสวรรค์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะสวย เห็นวิวรอบๆ เมืองนครสวรรค์ ก็เดินไปนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นรอบๆดูวิวไปครับข้างล่างมีข้างล่างให้ดู เดินไปก่อนครับนี่ก็จะ อากาศก็จะนะครับเข้าวัดทำบุญก็จะเย็นกายสบายใจนิดนึงค่ะ จะสวยครับผม ก็ถือว่าวิวดีเนาะมองได้เห็น ทั้งตัวเมืองของนครสวรรค์นะครับตัวนี้ก็จะพาไปไหว้ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ในส่วนของเราเองก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า เราก็มาขอยอดขายนะฮะขอยอดขายให้ ฟันศัตรูได้แบบ เฉียบคมนะอันนี้อ๋อเขามาเป็นคู่เรามาคนเดียวโถ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูดูรอบๆก่อนให้ น้องๆเขา ไหว้พระไหว้อะไรก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้ ก็จะเป็นรอบๆ <coughs> ของนครสวรรค์เนาะ ก็เห็นทั้งเมืองเลยครับผมมองไป อากาศดีนะครับวิวดี ก็นี่ครับสวยครับผมอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งของ เจดีย์จุฬามณีนะครับผม ดูวิว <coughs> นครสวรรค์นะครับ อืมสวยนะครับ นะครับแล้วก็กำลังว่ายอยู่นี่ก็จะเป็นวิวนะครับที่ถ่ายมาเนาะ ก็ถ่ายก็ เล็กน้อยเพิ่งหัดถ่ายรูปมาอันนี้ก็ได้มาไหว้นะครับสมเด็จพระนเรศวรนะครับผม ขอให้ฟันศัตรูนะครับเฉียบขาดนะครับค้าขายร่ำรวยเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบนเจดีย์จุฬามณีนะครับผม แล้วก็เนี่ยเป็นวิวของนครสวรรค์นะครับผม ครับบ๊ายบายครับ